ในวันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 นี้ ดาวพระราหูจะย้าย ส่วนวันที่ 8 เมษายน ปี 65 ดาวพฤหัสก็จะย้าย ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสร่ำรวยมหาศาล การงานจะเต็มไม้เต็มมือ การสร้างเนื้อสร้างตัวจะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน งานคึกคัก แล้วก็มีเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างอู้ฟู่ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินในช่วงเดือนเมษายนปี 2565 สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ชาวพิจิกดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระอังคารค่ะ ในช่วงต้นๆเดือนเลยเนี่ยไปสถิตอยู่ที่ราศีมังกร เรียกว่าเป็นภพเรือนสหัชชะนะ ภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารเจรจานะคะ จึงทำให้ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการได้ลงสัญญานะคะ ลงนามเซ็นสัญญาหรือติดต่อสื่อสารการค้านะคะ หรือว่ากับผู้ว่าจ้าง หรือว่าอาจจะไปกับนายจ้างก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันก็เป็นการติดต่อสื่อสารเจรจาที่ดี แต่มันมีอุปสรรคอยู่เนืองๆนะ เนื่องจากว่ามันมาอยู่กับดาวพระเสาร์นะคะ ดาวพระเสาร์นี้เป็นดาวคู่ศัตรูตัวร้ายของดาวประจำตัวของคุณเลย ทำให้มันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แต่ก็สามารถติดต่อเจรจาสื่อสารสำเร็จได้ในที่สุด เสร็จแล้วเนี่ย ดาวย้ายในช่วงวันที่ 7 เมษายนขึ้นไปอยู่ในราศีกุมภพเรือนนี้เป็นภพเรือนแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว เมื่อดาวย้ายไปปั๊บเนี่ยเราก็จะพ้นจากดาวพระเสาร์นะคะ ทำให้อุปสรรคปัญหาเนี่ยน้อยลง มีศักยภาพในการสร้างเนื้อสร้างตัวที่สูงสุดเลยในช่วงนี้ นั่นก็คือคุณอาจจะคิดอ่านในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน ใครที่ยังไม่มีก็คิดว่ามันน่าจะมีได้แล้วล่ะในช่วงนี้ ใครที่มีอยู่แล้วบางทีอยากจะมีเพิ่ม หรืออยากจะหาเงินเพิ่มจากการ ซื้อบ้านซื้อรถนะคะ หรือว่างานหาเงินเพิ่มจากพวกอสังหาเหล่านี้เนี่ยมีการคิดอ่านทางด้านการเงินที่ดีมาก ดาวการเงินของคุณคือดาวพระพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสที่พูดไปตั้งแต่ต้นนี่แหละว่าเดือนนี้ท่านย้ายภพเรือนนะคะ ย้ายจากราศีกุมซึ่งตอนที่อยู่ราศีกุมก็ดีอยู่แล้ว มีมาตรฐานเป็นปทุมเกณฑ์ ซึ่งแปลว่าเนื้อหอมในการหาเงิน พอย้ายไปอยู่ราศีมีนมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งแปลว่ามั่นคงแน่นหนัก ดังนั้นเงินจึงมั่นคงแน่นหนัก แถมมาอยู่คู่กันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวการเงินของคุณอีก ทำให้คุณมีศักยภาพในการหาเงินสูงมาก ซึ่งก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมคุณถึงคิดในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน พอมันมีเงินเยอะขึ้นเนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้อยากเก็บเป็นเงินสดไว้ ดูซิว่าจะเอาไปลงทุนอะไร หรือว่าบางคนเนี่ยยังไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเราจะได้มีบ้านในฝันของเราสักที เป็นช่วงเวลาดีๆมากๆเลยในการวางแผนชีวิตของคุณในการที่จะลงหลักปักฐานในช่วงนี้นะคะ แต่ทีนี้ปัญหามันมีตรงที่ว่าดาว การงานของคุณซึ่งคือดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ตรงนี้ภพเรือนปุตตะในราศีมีนเนี่ยจริงๆเป็นภพเรือนที่ดีนะคะ เป็นภพเรือนแห่งความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆในการสร้างสรรค์การงาน แต่มาเจอกันกับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวที่มาจากภพเรือนมรณะแล้วก็ลาภะ ลาภะเนี่ยก็ดีลาภะคือความสำเร็จมรณะคือความขรุขระดังนั้นคุณจะต้องเจอกับความขรุขระไปก่อนในเนื้องานทำงานเหนื่อยทำงานไม่ได้ smooth นะคะมันจะต้องมีความหน้าที่รับผิดชอบสูงเข้ามาแล้วในขณะที่เราทำงานนั้นมันก็จะมีอะไรเข้ามา interrupt มีอะไรเข้ามาทำให้เราจะต้องแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลาเลยแต่สุดท้ายก็ต้องสำเร็จเพราะดาวพระพุธไม่ใช่ดาวเสียอย่างเดียวท่านก็เป็นดาวดีด้วยแต่ก่อนจะสำเร็จเนี่ยมันต้องเหนื่อยยากไปก่อนสุดท้ายแล้วยังไงคุณต้องได้เงินไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนทุกๆสิ้นเดือนคุณต้องได้เงินแล้วก็เงินเนี่ยก็จะมาอย่างมั่นคงด้วยแล้วก็ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการถึงแม้ว่าจะเจอกับลูกค้าหรือเจอกับปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วว่าคุณก็จะต้องได้เงินนะคะฟรีแลนซ์ก็เหมือนกันงานแน่นงานหนักงานเต็มไม้เต็มมือไม่ได้มีปัญหาเรื่องการว่างงานแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องเนื้องานนะดังนั้นเนี่ยต้องต่อสู้เหนื่อยกับการแก้ไขปัญหาทางด้านการงานบางทีเนี่ยแผนไว้แล้วว่าเราจะต้องใช้เงินทำอย่างนั้นอย่างนี้ถึงเวลาเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เงินเลยเพราะมัวแต่นั่งจมอยู่กับการแก้ไขปัญหาเงยหน้ามาอีกทีอ้าวรวยเป็นเศรษฐีไปซะแล้วนะคะเพราะถือว่าทำงานหนักทำงานเหนื่อยไม่ได้มีเวลานับเงินแต่ท้ายที่สุดเงินมันก็ไม่ได้หายไปไหนมันก็เข้ามาอยู่ในกระเป๋าคุณนั่นแหละนะคะตอนนี้เนี่ยขยันขันแข็งไปก่อนไม่เป็นไรถึงแม้จะยังไม่ได้มีเวลาใช้เงินแต่ว่าเงินมันเก็บไว้ตอนนี้มันยังไม่ได้สูญหายอะไรนะคะทำงานขมักเขม้นไปก่อนนะมันจะเป็นสิ่งที่ ยิ่งต่อทำให้คุณเนี่ย ไปสู่ความฝันของคุณได้เร็วขึ้นในเรื่องของการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือยกระดับชีวิตมาตรฐานชีวิตของคุณเนี่ยให้สูงขึ้นช่วงนี้ต้องขยันต้องเป็นช่วงเวลากอบโกยนะคะดวงเนี่ยมีขึ้นมีลงเวลาดวงขึ้นคุณจะต้องรีบกอบโกยเวลาดวงตกเนี่ยคุณจะตกไม่เยอะเพราะว่าคุณจะตกอยู่บนฟูกเนื่องจากว่าคุณหาอะไรมารองรับไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่ดวงคุณขึ้นตอนนี้น้ำขึ้นต้องรีบตักนะคะใครก็ตามที่ยังไม่มีงานเสริมและคุณยังมีเวลามากพอไม่ได้เหนื่อยมากเกินไปจากงานหลักลองหางานเสริมดู ใครก็ตามที่ยังว่างๆงานอยู่เดือนนี้ควรจะหางานได้แล้วนะคะ คนที่บางคนว่างงานอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาทางด้านการเงิน คุณก็ไม่ได้ก็อาจจะถามว่าแล้วจะทำงานทำไมในเมื่อมีเงินอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทำงานแล้วเนี่ยคุณจะยิ่งสร้างเงินสร้างรายได้ได้อู้ฟู่กว่าเดิมนี่ใช่คะถ้าคุณปล่อยให้มันผ่านไปเนี่ยโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มาบ่อยๆนะคะทีนี้มีเรื่องต้องเตือนในช่วงครึ่งเดือนหลังเพราะว่าดาวการงานย้ายเข้าสู่ภพอริค่ะ ตั้งแต่ดาวการงานคือดาวพระอาทิตย์นะคะตั้งแต่ 14 เมษายนเนี่ยดาวย้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคปัญหาทางด้านการงานของคุณก็ไม่ได้พ้นไปถึงแม้ดาวจะย้ายแล้วดาวมรณะก็ยังตามติดดาวการงานของคุณไปด้วยและดาวแห่งความสำเร็จก็ตามติดไปด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นก็เรียกได้ว่าตลอดทั้งเดือนแหละค่ะคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำงานเหนื่อยทำงานหนักแทบไม่ได้โงหัวขึ้นมาใช้เงินเลยแต่เงินก็เข้ามาตรงกระเป๋าเลยนะคะ ในขณะที่ดาวพระราหูนั่นก็คือดาวที่มาจากภพเรือนแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเข้ามาสู่ภพอริแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้นะคะแต่ว่าการสร้างเนื้อของคุณสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณนั้นมันเต็มไปด้วยความเหนื่อยยากมันเต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปคือคุณต้องมีพละกำลังที่เข้มแข็งมากหน่อยในช่วงนี้ที่จะแก้ไขปัญหาจุกจิกจุกจิกทางด้านการงานแต่คุณจะยิ้มได้เมื่อคุณเห็นเม็ดเงินที่เข้ามาอย่างอู้ฟู่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของ ดวงดาวเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
เริ่มต้นกันที่ไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่ Emperor นี่คือไพ่ของคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบสูงมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมากด้วย Emperor เนี่ยเรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งในสำรับเกี่ยวกับเรื่องของการงานเลยแล้วก็ศักยภาพของคุณก็เป็นดั่ง Emperor ก็คือจักรพรรดิมีศักยภาพที่สูงส่งมากเลยคือบางทีเนี่ยด้วยอายุคุณอาจจะอายุน้อยอยู่นะคะแล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเป็น Emperor ได้ยังไงฉันก็ยังอยู่ในระดับที่เป็นลูกน้องเขาแต่ความสามารถของคุณน่ะมันโดดเด่นนะคะโดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในระดับเดียวกันของคุณในช่วงเวลานี้ดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะยังอายุน้อยเพิ่ง 23 24 เพิ่งเริ่มทำงานแต่ก็ได้เกณฑ์เป็น Emperor ในช่วงนี้ก็คือมีหน้าที่รับผิดชอบสูงเจ้านายเห็นศักยภาพของคุณก็จะส่งงานมาให้คุณใหญ่เลยนะทำให้คุณเนี่ยได้รับฝีมือได้ทำงานแล้วก็แสดงศักยภาพของคุณได้เต็มที่ได้สูงสุดเลยแต่งานช่วงนี้ก็มีปัญหาจุกจิกน่ารำคาญใจมากตามแบบไพ่3ดาบแล้วก็ราชินีดาบ3ดาบคือความจุกจิกราชินีก็จุกจิกนะคะปัญหาจุกจิกราชินีดาบเนี่ยข้อดีคือราชินีเป็นผู้ชนะค่ะดังนั้นเนี่ยคุณก็เอาชนะปัญหาได้ทุกปัญหาเนี่ยเอาชนะได้หมดเลยเพราะว่าคุณได้ไพ่ใหญ่ที่สุดแล้วคือไพ่ Emperor ดังนั้นไม่มีอะไรที่จะมาสู้ Emperor ได้แล้วทุกปัญหาเป็นปัญหาที่ไม่ได้ใหญ่มากสำหรับคุณนะคะเพียงแต่ว่ามันน่ารำคาญเพราะปัญหาเนี่ยมันไม่หมดไปสักทีเดี๋ยววันนี้ก็เรื่องนั้นอีกวันนึงก็เรื่องนี้วนๆกันไปมา ทีนี้มาสู่ในเรื่องของการเงินอันนี้ยิ้มได้ไพ่การเงินได้ไพ่3ถ้วยแล้วก็1เหรียญนั่นแปลว่าเงินเข้าก็น่าเฉลิมฉลองเงินออกก็ไม่ได้มีว่าจะเป็นออกแบบสุรุ่ยสุร่ายดังนั้นเงินออกก็เป็นการที่ต้องใช้จ่ายปกติของคุณไปแต่เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแบบนี้ทำให้คุณเฉลิมฉลองได้แต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเฉลิมฉลองเท่าไหร่อาจจะต้องรอถึงเวลาที่หมดจบโปรเจกต์หรือสิ้นเดือนเงินเดือนออกแล้วถึงจะยิ้มได้อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจบโปรเจกต์ก่อนแต่ในช่วงระหว่างที่ทำงานก่อนที่เงินจะเข้าเนี่ยก็ทำงานใส่ตัวแทบขาดเหมือนกันนะคะก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่โชคลาภไม่มีนะในตำแหน่งโชคลาภได้ไพ่4ถ้วยนั้นแปลว่าไม่มีโชคลาภนะคะไม่ต้องไปหวังช่วงนี้เนี่ยเงินส่วนใหญ่ได้มาจากการทำงานค่ะ ทีนี้มาดูคนรอบข้างค่ะเจ้านายได้ไพ่9ไม้เท้านั่นแปลว่า จริงๆแล้วเจ้านายเนี่ยเขาก็มองว่าคุณเก่งเพราะคุณเป็น Emperor นะแต่พอเห็นเก่งแล้วทีเนี้ยก็เอาแต่ปัญหามาให้แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหม่อะไรหรอกค่ะมันคือปัญหาเดิมๆคุณอาจจะเบื่อเบื่อเจ้านายหน่อยโอ้โหไม่แก้ปัญหาอะไรเลยส่งมาให้เราส่งมาให้เราตลอดเลยอาจจะรู้สึกรำคาญเซ็งๆนิดนึงนะแต่ว่าคุณก็ทำไปเถอะเขาเป็นนายนะอย่าไปเถียงอะไรเขาเลยเพราะยังไงคุณก็แก้ปัญหาให้เขาได้อยู่แล้วอะค่ะเพื่อนร่วมงานดีเพื่อนร่วมงานได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะเพื่อนร่วมงานกลมเกลียวกันดีช่วยเหลือดีลูกน้องก็ดีได้ไพ่ Empress นะคะลูกน้องนี่ถือได้ว่าเป็นมือซ้ายมือขวาให้กับคุณได้เลยบางทีเจ้านายส่งงานอะไรมาก็ไม่รู้จุกจิกจุกจิกบางทีส่งให้ลูกน้องทำแทนก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มีเจ้านายเพราะคุณเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วนะคะเจ้านายของคุณก็คือลูกค้าลูกค้าจะจุกจิกกับคุณหน่อยนะบางทีก็เรื่องเล็กเรื่องน้อยก็จะต้องแก้ต้องแบบนิดนึงก็ไม่ได้เลยนะคะต้องเป๊ะมากๆเลยหรือบางทีเราก็เป๊ะแล้วนะแต่ลูกค้าก็มีความต้องการดีมานด์สูงอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เลยทำให้เราจุกจิกรำคาญใจแก้งานหรือว่า จะต้องมานั่งฟังลูกค้าบ่นเรื่องเล็กเรื่องน้อยไม่ค่อยเป็นเรื่องเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องอดทนแหละเขาเป็นลูกค้านะคะแต่ภาพรวมบทสรุปแล้วเนี่ยคุณได้ไพ่ราชาถือเหรียญนี่คือไพ่ของคนที่ร่ำรวยมากๆนะคือไพ่ราชาเหรียญใบเดียวก็ร่ำรวยแหละแต่ต้องใช้คำว่าร่ำรวยมากเพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณก็เป็นไพ่ Emperor ด้วย คุณมีโอกาสที่จะซื้อบ้านซื้อรถในช่วงเดือนนี้นะคะถ้าใครขอสินเชื่อเงินกู้อะไรอยู่เนี่ยก็น่าจะต้องผ่านในช่วงเดือนนี้นะเพราะไพ่ของการเงินเนี่ยค่อนข้างขึ้นมาสวยเลยนะคะไพ่ของอสังหาริมทรัพย์ก็ขึ้นมาด้วยนะเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะอู้ฟู่ทางด้านการงานทางด้านการเงินแต่การงานน่ะเหนื่อยหน่อยค่ะ
ฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะ สามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะ หรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนะคะ เข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ